แล้วรีบเข้ามาแล้วแล้วเข้ามา
ฉันเอาตีนไก่ยี่สิบบาทจ้ะ
คนเขาไม่กินตีนไก่กันหรอก ส่วนมากเนี่ยเขาให้หมาให้แมวกินกัน
ไก่สดๆจ้าไก่สดๆสดใหม่ทุกวันนะจ๊ะฉันซื้อมาจากตลาดเลยจ้าแล้วรีบเข้ามาแล้วแล้วเข้ามา อุ๊ยซื้อไหมจ้านี่ไก่สดนะจ๊ะจากตลาดเลยฉันเลือกเองกับมือนะจ๊ะนี่คุณภาพเกรดเอมากเลยนะเช้าหมดอดนะ
เออพี่ลิน ผมว่าวันนี้เราซื้อไก่กินกันไหมครับเราไม่ได้กินนานแล้วนะพี่
งั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ครับ
แล้วรีบเข้ามาแล้วแล้วเข้ามา คุณภาพเกรดเอนะจ๊ะเนื้อไก่แน่นเนื้อหนามากเลยจ้าแล้วเข้ามาแล้วแล้วเข้ามา
ก็ได้จ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ลองถามแม่ค้าเขาดูก่อนนะว่าถ้าพี่มีเงินอยู่เท่านี้ พอจะซื้อไก่ได้หรือเปล่า
จริงเหรอครับพี่
จ้ะ
Yes ขอบคุณมากครับพี่
ไป งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อไก่กัน
ได้ครับ
ไก่สดๆจ้าไก่สดๆแล้วเล่เข้ามาแล้ว อ๋อไก่สดๆจ้า มาซื้อแล้ว ไก่สดไหมจ้า มีทั้งน่องไก่แล้วก็ตีนไก่นะถ้าเหมาหมดร้านเนี่ยฉันแถมเลือดไก่ให้เลยจ้า
เอ่อแม่ค้าจ๊ะพอดีว่าฉันมีเงินอยู่สามสิบบาท พอจะซื้อไก่ส่วนไหนได้บ้างอะจ๊ะ
งั้นเอาเป็นน่องไก่ไหมเดี๋ยวฉันชั่งให้ดูแล้วกันเนาะ
ได้จ้ะ
อ๋อสามสิบหกบาทงั้นฉันลดให้บาทหนึ่งเอาไหมเหลือสามสิบห้าบาทเองนะถูกๆเลยจ้า
คือว่าฉันมีเงินแค่สามสิบนะจ๊ะ ถ้าสามสิบห้าฉันคงมีเงินไม่พอหรอกจ้ะ
อ๋อไม่เป็นไรจ้างั้นรับเป็นตีนไก่แทนไหม
ได้ไหมไฟ
อืม ผมว่าพี่ซื้อส่วนไหนมาผมก็กินได้หมดเลยครับ
เหรอ งั้น เดี๋ยวเราซื้อตีนไก่ไปนะ
ได้ครับพี่
งั้นแม่ค้าจ๊ะ ฉันเอาตีนไก่ยี่สิบบาทจ้ะ
ได้เลยจ้าเดี๋ยวฉันชั่งให้ดูก่อนเนาะ
จ้ะ
ยี่สิบบาท งั้นฉันแถมให้อีกตีนแล้วกันเนาะ
ขอบคุณจ้าแม่ค้า
พี่ริน วันนี้ได้ตีนไก่ตั้งหกอันเดี๋ยวเราเอาไปแบ่งกันคนละสามอันนะพี่
พี่เอาสองก็พอแล้วส่วนที่เหลือพี่ยกให้ไฟเลย
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ถ้าได้ไปแล้วอ่ะพี่ต้องต้มให้ไปเปื่อยเลยนะ เวลากินอ่ะจะได้อร่อย และไม่เหนียวด้วย
ได้สิพี่จะตุ๋นให้นานๆเลยน้ำซุปจะได้หวานๆนะ
แม่ค้ามีตีนไก่สักสามโลไหมครับ
มีจ้า เอาสามโลเนาะ
พี่ครับ ซื้อตีนไก่ทั้งสามโลเลยเหรอครับพี่กินคนเดียวหมดเลยเหรอผมแนะนำนะถ้าพี่เอาไปทำเป็นอาหารอ่ะ ให้เอาไปต้มถ้าไม่งั้นก็เอาไปตุ๋นก็ได้นะพี่ ยิ่งพี่สาวผมทำเนี่ยอร่อยมากเลยนะ
ใครบอกล่ะว่าฉันจะเอาไปกินเอง ฉันจะซื้อไปให้หมาที่บ้านมันกินน่ะ นี่ น้องไม่รู้จริงๆอะเนี่ยว่าตีนไก่พวกเนี้ยคนเขาไม่กินกันหรอก
จริงเหรอครับพี่ริน
นี่น้องไม่รู้จริงๆเหรอ แล้วนี่เธอเป็นพี่สาวภาษาอะไรเนี่ยทำไมถึงไม่สอนน้องเธอให้ดีๆฮะปล่อยให้มันเรียนรู้เองจากโลกภายนอกเนี่ย น้องพี่จะบอกอะไรให้นะคนเขาไม่กินตีนไก่กันหรอกส่วนมากเนี่ยเขาให้หมาให้แมวกินกันนะ
นี่น้องอย่าไปฟังเขานะ แม่ค้าเนี่ยกินตีนไก่ทุกวันเลย
แม่ค้าไก่ชั้นยี่สิบใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้า
นี่จ้ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ไปกันเถอะไฟ
ครับ
นี่คุณไปว่าน้องเขาแบบนั้นได้ยังไงอะ
แล้วทำไมผมจะว่าไม่ได้อะที่บ้านผมเขาก็ทำกันแบบนี้เอาแต่ให้หมาให้แมวกินผมพูดผิดตรงไหนฮะ
คุณน่ะไม่ได้พูดผิดอะไรหรอกนะ แต่การที่คุณพูดแบบนั้นนะควรที่จะเห็นใจน้องเขาบ้าง
เห็นใจอะไรอ่ะผมไม่เห็นเข้าใจเลย
คุณน่ะเกิดมาเพียบพร้อมทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะการกินการอยู่ แต่คุณก็ไม่ควรที่จะไปลดคุณค่าของคนอื่นไหม
แล้วผมพูดแบบเมื่อกี้เนี่ยมันลดคุณค่าเขาตรงไหน
ก็การที่คุณเนี่ยพูดถึงอาหารแล้วไปเปรียบเทียบกับอาหารของสัตว์เนี่ยเขาเรียกว่าการลดคุณค่าของคน ฉันว่าการที่เขาเนี่ยทำงานหาเงินด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ได้แบมือขอใครเนี่ย มันน่าชื่นชมกว่าตั้งเยอะไหม
อืม ผมขอโทษแล้วกันที่เมื่อกี้พูดอะไรไม่คิดก่อนอะ
คุณน่ะไม่ต้องมาขอโทษอะไรฉันหรอกนะ เพราะคุณไม่ได้ว่าอะไรฉันนี่
ครับงั้น ผมเอาน่องไก่เพิ่มสองน่องแล้วกัน
<laughs> จริงเหรอคะคุณลูกค้า งั้นเอาสองน่องเนาะ
พี่รินครับ ที่เมื่อกี้ที่พี่ผู้ชายเขาพูดอ่ะมันจริงเหรอครับ
ไฟฟังพี่นะ สำหรับพี่แล้วอะไม่ว่าจะอาหารชนิดไหนก็กินได้ทั้งหมดนั่นแหละ ขอแค่เราอย่าเป็นคนเลือกกินไม่งั้นน่ะท้องเรามันจะไม่อิ่มเข้าใจไหม แล้วที่เขาบอกว่าตีนไก่อะให้หมาให้แมวกินอะ ไฟเห็นเหรอว่าป้ายมันเขียนระบุไว้อะ
ไม่เห็นมีครับ
ก็นั่นไงก็ไม่มีป้ายบอกแสดงว่าคนอย่างเราก็กินได้ แล้วพี่ว่านะ การที่เราไม่ไปขอคนอื่นเขากินไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนแค่นั้นก็พอแล้วปะ
ครับพี่ผมเข้าใจแล้วครับ
ดีมากงั้นเดี๋ยวเย็นนี้พี่จะเอาตีนไก่เนี่ยไปตุ๋นให้ไฟกินเอาแบบอร่อยแล้วก็ปิดเปื่อยเลยดีไหม
ได้ครับพี่รินเดี๋ยวผมจะรอถึงตอนเย็นเลยครับ เออพี่ผมว่าเราช่วยเก็บขยะหาเงินเยอะๆแล้วก็ไปซื้อไก่คนละน่องเลยไหมครับก็ได้กินให้อิ่มแล้วก็จุใจไปเลยครับ
โห น่องไก่แบบคนละหนึ่งน่องเลยเหรอ
ใช่ครับ
แต่ก่อนอื่นอ่ะไฟจะต้องช่วยพี่อ่ะเก็บขยะให้ได้เต็มถุงทุกวันเลยดีไหม
ดีครับพี่
ไป
ครับ
เดี๋ยวก่อนครับ
คุณมีอะไรกับพวกฉันสองคนเหรอคะ
คือ ผมอยากจะมาขอโทษเรื่องเมื่อกี้นะครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ มันก็จริงอย่างที่พี่พูดมันอาจจะถูกในมุมมองของพี่แต่ยกเว้นในมุมมองของพวกเราครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะฉันว่าในเมื่อเราต่างยืนอยู่คนละจุดกันฉะนั้น มุมมองของคุณอาจจะไม่ได้ถูกต้องสำหรับของพวกฉัน แต่ฉันว่ามันก็ไม่ได้แปลกอะไรหรอกค่ะ
งั้นเพื่อเป็นการไถ่โทษเนี่ย ผมซื้อน่องไก่สองอันมาฝากพวกคุณสองคนนะครับ
พวกเราสองคนไม่ได้ทำอะไรให้คุณคงรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ ไปกันเถอะไฟ
เดี๋ยวก่อนครับ เออ รับไว้เถอะนะครับ แล้ว ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับกับเรื่องเมื่อกี้อ่ะ ผมฝังใจนะครับเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ย ผมโดนไก่กระโดดจิก มันทำให้ผมกลัวตีนไก่จนถึงทุกวันนี้เลยครับ
จริงเหรอครับพี่ พี่นี้ <laughs> น่าสงสารมากเลยนะครับที่ไม่ได้กินของดีแบบนี้ เอาอย่างนี้ไหมครับถ้าเผื่อวันไหนพี่สาวผมทำอ่ะ ผมจะฝากให้พี่สาวผมอ่ะเอาไว้ให้พี่
อ๋อ พี่ว่าไม่ดีกว่าแค่คิดก็สยองแล้ว งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะยังไงก็ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับน่องไก่พวกนี้
ไม่เป็นไรครับ ยังไงก็ทานให้อร่อยนะครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณพี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
โหไฟ สงสัยต้องเป็นฟ้าประทานให้เราแน่ๆเลยอ่ะเมื่อกี้ไฟเพิ่งพูดถึงน่องไก่ตอนนี้เราได้มาตั้งสองน่องแน่
จริงครับพี่ริน
งั้นเย็นเนี้ยพี่จะไปตุ๋นให้ไฟกินหมดเลยดีไหม
เอ่อดีครับผม
งั้นรีบช่วยพี่เก็บขวดดีกว่าจะได้กลับบ้านไวๆ
ได้ครับ